อยู่กับตัวเองยังไงให้มีความสุข คลิปนี้มีคำตอบค่ะ วันนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะ ยังคงนะไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับตัวเองได้ยังไงนะคะ วิธีแรกเลยนะ นั่นคือการที่นะจงอยู่กับปัจจุบันค่ะทุกคน วันนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่กับปัจจุบันนั้นนะคะ เราทำสิ่งที่นะมีอยู่นั้นให้เต็มที่อย่าไปนึกถึงอนาคต อย่าไปนึกถึงอดีตนะคะ เพราะอะไร เพราะเราจะทำให้เรานะเสียเวลากับการที่เราแทนที่เราจะได้เอาเวลาต่างๆนะคะ มานั่งทำอะไรที่มันแบบทำให้ตัวเรานั้นมีความสุข แต่เรายังคงไปยึดติดเกาะติดกับอดีตบ้าง อนาคตบ้าง ซึ่งมันยังมาไม่ถึง มันจะทำให้เรานั้นเสียเวลา เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่กับปัจจุบันค่ะ วันนี้เรามีอะไรที่ทำอยู่นะคะ แล้วทำให้มันดีที่สุดไปเลยนะคะ และนะคะ ข้อที่2คือนะ เป็นเรื่องของวันนี้ อย่าเอาความสุขของเราอะไปฝากไว้กับคนอื่น เมื่อก่อนนะคะ ครูก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เราอะคือพูดง่ายๆเอาความสุขนะ ไปฝากไว้คนอื่น นั่นหมายความว่าเรารอนะที่จะให้คนชื่นชมเรา เรารอว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พอเวลาเขาพูดออกมาแล้ว เฮ้ยนะ คือมันไม่เห็นเป็นไปตามนั้น มันจะทำให้เราทุกข์ใจเปล่าๆ และที่สำคัญนะคะ วันนี้การที่เรานะคะ มีความสุขนั้นจงอยู่กับตัวเราดีที่สุดค่ะทุกคนนะคะ เพราะมันจะทำให้ตัวเรานั้นรู้ว่าที่แท้ที่จริงแล้วความสุขอะเราสามารถผลิตเองสร้างเองได้ อย่าเอาความสุขของเราอะไปฝากไว้กับคนอื่น เมื่อไหร่ก็ตามที่พอเขาไม่ชมเรานะ ไม่ชมเราพูดอะไรที่แบบมันเป็นในเรื่องที่แบบทำร้ายจิตใจเราเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดความทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าเอาความสุขไปฝากไว้กับคนอื่นนะคะ และข้อที่3นะคะ เป็นเรื่องของการยอมรับตัวเองค่ะ วันนี้นะเราจงรู้จักตัวเองให้มาก รู้จักตัวเองให้พอว่าเรานั้นเก่งอะไร มีความสามารถอะไร ชอบทำอะไร ไม่ชอบทำอะไร หรือว่าเอ๊ะ วันนี้ฉันจะแบบนะทานอะไร หรือไม่ทานอะไร จงรู้จักตัวเองให้มาก เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับตัวเองได้นะ ในสิ่งที่เราเป็นน่ะ มันจะทำให้คุณมีความสุข มันจะทำให้เราไม่กดดัน เวลาเราไปเจอใครมีคนนู้นพูดกระทบมา คนนี้พูดอย่างนี้ คนนี้พูดแบบนั้นนะคะ มันจะทำให้ตัวเราอ่ะ คือยอมรับได้ในสิ่งที่ตัวเราเป็นนั่นเองนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ แล้วมันจะทำให้เรานั้นมีความสุขค่ะ และนะคะ ข้อสุดท้ายเป็นในเรื่องของการที่วันนี้จงให้นะ ให้อะไร ให้อภัยค่ะ รู้จักที่จะให้อภัย เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครนะสำนึกผิดนะ เวลาเขาทำผิดอะไรอย่างนี้ จงให้อภัยเขา เพราะอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้อภัยอ่ะ เราจะปล่อยวาง เราจะไม่แบกความทุกข์นั้นมาเก็บไว้เป็นของตัวเรา นึกออกไหมคะ แล้วมันจะทำให้เรานั้นมีความสุข เพราะฉะนั้นจงให้อภัยผู้อื่นนั่นเองนะคะ ให้อภัยผู้อื่นไม่พอ ให้อภัยตัวเองเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าวันนี้การที่นะคะจะทำยังไงให้ได้อยู่กับตัวเราเนี่ยทำยังไงให้ตัวเรานั้นมีความสุขนะ นี่คือเป็นสิ่งที่นะคะครูก็เป็นคนหนึ่งนะที่ใช้สิ่งเหล่านี้มา ดังนั้นนะนำมาแบ่งปันทุกคนนะคะ ถ้าหากนะคลิปนี้นะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายคนฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะแบ่งปันและกดติดตามกันนะคะ เพื่อที่จะได้มานะพบกับคลิปดีๆในทุกๆวันนะ ครูฝากด้วยนะคะครูอัย CEO Happy Life ค่ะ